ลองกู้เงินผ่านทรูยืมเงินยังไง Pay Next ลองให้ดูทำตามได้เลย คลิปนี้จะมาสอนวิธีการกู้เงินกดเงินผ่าน Pay Next นะ เป็นสินเชื่อใน True Money Wallet บอกก่อนเลยนะครับว่าสินเชื่อ Pay Next เนี่ยใครเพิ่งสมัครเนี่ยจะไม่สามารถกดเงินได้นะ คุณต้องรอประมาณ 6-9 เดือนนะครับเขาถึงจะให้กดเงินนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากกดเงินสดได้ทันทีนะครับผมแนะนำสินเชื่อ Pay Next Extra นะครับขอแค่คุณมีเงินเข้าบัญชีมีรายได้เนี่ยคุณสามารถยื่นสมัคร Pay Next Extra เนี่ยแล้วคุณสามารถถอนเงินได้ทันทีเลยนะครับถ้าเกิดคุณสมัครผ่านนะ แล้วก็จะรบกวนนิดนึงนะครับ ถ้าสมัครผ่านลิงก์ผมเนี่ย problemmoney.click/paynextextra นะ ก็จะขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ เขาก็จะพาเข้าไปใน True Money Wallet และเข้าหน้าแอป Pay Next Extra ทันที แบบไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ แล้วก็ฝากพิมพ์ ASC 00001 ตรงอ้างอิงพนักงานหน้าอาชีพนะครับ ก็จะขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ แล้วผมจะบอกด้วยนะครับว่าต้องไปสมัครที่ไหนกู้ที่ไหนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพเนี่ยมาหลอกลวงคุณนะ ยังไงถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยรบกวนกดถูกใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องกู้เงินนะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับสำคัญมากๆเลยนะ เราต้องรักษาเครดิตของเราให้ดีเลยนะครับ และสำหรับการยืมเงินผ่าน Pay Next ในสินเชื่อ True Money Wallet เนี่ยคุณต้องกดปุ่มเบิกเงินได้แล้วเท่านั้นนะครับ คุณสามารถยืมเงิน 300 บาท 500 บาทจาก True ได้เลยนะครับนะ ให้เข้าที่หน้าสินเชื่อก่อน ใครหาไม่เจอให้กดที่ลิงก์นี้นะครับ แล้วมันจะพาเข้าไปในแอป True หน้า Pay Next ทันทีเลยนะ ที่หน้าสินเชื่อ Pay Next เนี่ยให้สังเกตตรงเบิกเงิน ถ้าเป็นสีดำๆเนี่ยแสดงว่าเบิกเงินได้แล้ว ให้เรากดเบิกเงินได้เลย หน้าเบิกเงินก็จะมีวงเงินคงเหลือ ซึ่งเป็นวงเงินที่เราสามารถเบิกเงินสดได้นั่นเองนะครับ ให้เรากรอกจำนวนเงินที่ต้องการให้มากกว่า 300 บาท และไม่เกินวงเงินคงเหลือนะครับโดยต้องเป็นหลักร้อยถ้วนเท่านั้น แต่ระวังด้วยนะครับมันมีค่าธรรมเนียมนะ กดเงินต่ำกว่า 300 โดน 30 บาท กดเงินต่ำกว่า 6,000 บาท โดน 60 บาทนะครับ ตามตารางนี้เลย ใครกด 300 โดน 30 บาทเนี่ยโดนหนักมากๆเลยนะครับ อย่าหาทำนะ ก็แนะนำว่ากดสัก1,500ถึง 3,000 บาทเนี่ยก็โอเคกว่านะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลย หน้านี้ก็จะให้เลือกระยะเวลาในการผ่อนชำระนะ ก็เลือกเลยนะว่าผ่อนได้กี่เดือนนะครับ ดูสูงสุดเนี่ยคือ 5 เดือนนะ ส่วนตัวเลขที่คุณเห็นเนี่ยคือยอดผ่อนที่ต้องจ่ายต่อเดือนนะครับ เมื่อรวมดอกเบี้ยแล้ว อย่างเช่น คุณเลือก 5 เดือน คุณจะผ่อนจ่ายเดือนละ 648.01 บาท พอจ่ายครบ 5 เดือนเนี่ยคุณจะจ่ายทั้งหมด 3,190.05 บาท อันนี้คือจ่ายหนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ 3,000 บาทคือยอดหนี้และ 190 บาทเนี่ยคือดอกเบี้ยนะครับ หลังจากเรากู้ไป 5 เดือนนะ ก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายก่อนเนี่ยเขาก็จะหักดอกเบี้ยคุณนะครับ อย่างเช่นคุณกู้มาวันนี้ 3,000 บาท คุณคืนพรุ่งนี้ก็จะเสียราวๆ 3,002 บาทเท่านั้นนะครับ เพราะดอกเบี้ยต่อวันเนี่ย2 บาทต่อวันเท่านั้น เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลย เลือกระยะเวลาในการผ่อนชำระ ถ้าโอเคก็กดยืนยันได้เลย การผ่อนชำระก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดให้เราอ่านให้หมดก่อน ถ้าโอเคแล้วให้กดยืนยันอีกรอบ หน้า OTP เขาจะส่ง SMS มาที่เบอร์เราก็เอามาใส่ได้เลย ก็จะเบิกเงินสำเร็จแล้ว ได้เงินโอนเข้าบัญชี True Money โดยที่ประวัติการใช้งานเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเงิน Pay Next เข้ามา 3,000 บาท และมีค่าธรรมเนียมเติมเงินด้วย 30 บาท ใครจะถอนเงินหรือจะโอนเงินไปที่อื่นเนี่ยก็สามารถไปจัดการต่อได้เลยนะครับ โดยคลิปนี้สอนการถอนเงินและเบิกเงินจาก Pay Next ใน True Money Wallet เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ